พระกัมพูชาทำอะไรที่ใกล้เคียงกับพระที่สุดก็วันนี้ล่ะค่ะ
อืม
เขาทำการปล่อยวางพี่อุ๋ย
ការ បងប្អូន នេះ ជា ជើង រៃនៅ
หืม
พระรูปนี้เนี่ยเป็นพระที่เคยส่งเสบียง
ខាងក្រោម ខ្ញុំកណា អាត្មាភាព បានមកជា លើកទីពីរ ហើយ
แล้วก็ ทำรอกส่งเสบียงให้ทหารกัมพูชาบนปราสาทคณาแล้วก็จะทำกระเช้าไฟฟ้าขนของขนอะไรแทนเพื่อแบบ
ហើយ ភាព ផ្នែកជើង រៃគឺនៅល្អ ដូចដើម ហើយ ខ្សែ កាប
ส่งไปให้ที่ปราสาทคณาแต่วันนี้
อืม
ปล่อยวางแล้วนะคะละทิ้งแล้ว
ទម្លាក់ នៅ ខាង ថៃក៏បាន ទម្លាក់មកអស់ហើយ
เพราะ
បានវាធូរ
ยอมรับแล้วว่าปราสาทคณาเป็นของไทยค่ะ
បើសិនជាអត់ទម្លាក់ទេ គឺ មានសភាព តឹងក្នុងការនមស្ការបងប្អូននេះជាជើងរៃនៅខាងក្រោមខ្ញុំកណាអាត្មាភាពបានមកជាលើកទីពីរហើយហើយសភាពផ្នែកជើងរៃគឺនៅល្អដូចដើមហើយខ្សែកាបទម្លាក់នៅខាងថៃក៏បានទម្លាក់មកអស់ហើយបានវាធូរបើសិនជាអត់ទម្លាក់ទេគឺមានសភាពតឹងក្នុងការដែលខ្ញុំកណាអាត្មាភាពធ្វើគឺហើយឃើញនៅខាងលើជើងរៃនោះឃើញជាលានដ្ឋានកាលដែលមកលើកទីមួយអត់ទាន់មានទេតែលើកទីពីរឃើញមានជាលានដ្ឋាននៅទីនោះឥឡូវគឺនឹករលឹកការងារដែលធ្លាប់ធ្វើខំពុះពារគ្រប់យ៉ាងមិនថាភ្លៀងផ្គរឬក៏យប់ថ្ងៃក្តៅត្រជាក់រងាទេគឺមកធ្វើដោយមិនរុញរាតែទឹកចិត្តនៃការចូលរួមជួយលើកទឹកចិត្តកងកម្លាំង
นี่ค่ะเขาก็เปิดคู่มา
នមស្ការ បងប្អូន នេះ ជា ជើងរៃនៅខាងក្រោម
พร้อมกับเพลงโศกคลอมาเลย
ខ្ញុំកណា អាត្មាភាព បានមក ជាលើកទីពីរ ហើយ
อืม
ด้านขวานั่นรูปเดียวกันนะคะที่มือถือพลั่วถือจอบนั่นน่ะที่พยายามจะทำรอกส่งเสบียงให้ทหารที่อยู่บนปราสาทคณาภาพซ้ายคือภาพปัจจุบัน
ហើយ ភាព ផ្នែកជើង រៃគឺនៅ ល្អ ដូចដើមហើយ ខ្សែ កាប ទម្លាក់ នៅ ខាងថៃក៏បានទម្លាក់មកអស់ហើយ
ก็บอกเลยนะคะว่าเนี่ยการขนหินขนปูนขนทรายขึ้นยอดเขาปราสาทคณาเนี่ยนะ
បានវា ធូរ បើសិនជាអត់ ទម្លាក់ទេ គឺ មានសភាព តឹង ក្នុង ការដែលខ្ញុំកណា អាត្មាភាព ធ្វើ គឺ
มันยากลำบากมากนะ ต้องสร้างนั่งร้านเหล็กสายสลิงรอกไฟฟ้าลำเลียงทุกสิ่งทุกอย่าง
តែឃើញ នៅខាងលើ ជើងរៃនោះ ឃើញជាលាន ដ្ឋាន កាលដែលមកលើក ទីមួយអត់ទាន់ មានទេ តែលើកទីពីរឃើញមានជាលានដ្ឋាន នៅ ទីនោះ
ตั้งใจว่าจะส่งเสบียงขึ้นไปทหารแต่ตอนนี้
ឥឡូវ គឺ
คงจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วล่ะ
នឹករលឹក
เพราะปราสาทคณาเนี่ยทหารไทยยึดคืนกลับไปแล้ว
ការងារដែល ធ្លាប់ធ្វើ ខំពុះពារ គ្រប់យ៉ាងមិនថា ភ្លៀង ផ្គរ ឬក៏
เพจเฟซบุ๊ก ชุมชนคนสุรินทร์เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความนะคะบอกว่า
យប់ ថ្ងៃ ក្តៅ
หลวงพี่พระเขมรที่เคยทำรอกส่งเสบียงสิ่งของให้ทหารเขมรบนปราสาทคณา
នមស្ការ បងប្អូន នេះ ជាជើង រៃនៅ ខាងក្រោម ខ្ញុំកណា អាត្មា
ครั้งที่ยังไม่รบกันครั้งที่สอง
នមស្ការ បងប្អូននេះ ជាជើង រៃនៅ ខាងក្រោម
ก่อนที่รอกและฐานรอกจะพินาศในครั้งต่อในครั้งต่อมา
ខ្ញុំកណា អាត្មាភាព បានមកជាលើកទី ពីរហើយ
มาดูแล้วก็อดเสียดายไม่ได้ถึงการลงทุนลงแรง
ហើយ
ถึงสิ่งของที่ลงทุนไปที่อยู่ด้านบนปราสาทที่เอาลงมาไม่ได้
ភាព ផ្នែកជើងរៃគឺនៅ ដូចដើម
อืม
นี่แหละค่ะ
ហើយខ្សែ កាប
ปล่อยวางนะคะ
ครับ
ទម្លាក់នៅខាងថៃក៏បានទម្លាក់មកអស់ហើយ។
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่สุรินทร์หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนบอกไม่ไว้วางใจสถานการณ์
อืม
เขาถึงขั้นเก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมตลอดเวลานะฮะหวั่นว่าการปะทะรอบสามจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับติดตามนะฮะจากรายงานสดของคุณป๊อกแป๊ก ภูบดินทร์นะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสุรินทร์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ในค่ำคืนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสภาพอากาศยังคงอยู่ในพื้นที่ปกตินะครับยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แปลกใหม่นะครับขณะเดียวกันชาวบ้านเองก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองทางกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะยั่วยุทหารไทยหลายต่อหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาป่าการยิงปืนสั้นในหลายพื้นที่นะครับทำให้เกิดการยั่วยุในหลายต่อหลายครั้งซึ่งชาวบ้านเองทราบข่าวก็ค่อนข้างจะกังวลใจครับคุณผู้ชมคาดว่าอาจจะมีการปะทะในครั้งรอบใหม่หรือไม่แล้วก็จะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันนะครับนี่ก็คือเป็นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แนวชายแดนนะครับเห็นว่าชาวบ้านเองเขามีการเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวบางอย่างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันสักครู่นะครับคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ครับอันนี้ของที่เตรียมไว้ใต้บันไดเห็นคุณแม่บอกว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้างในในเก็บของเนี่ยครับ
ก็เตรียมเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมแต่เอาไปซักอยู่ค่ะแต่ที่ผ้าที่นอนแล้วก็ที่นอนแล้วก็เสื่อเตรียมพร้อมแล้ว
อืมอืม คืออันนี้ก็ตั้งแต่รอบครั้งก่อนเลย
รอบสองนี่ค่ะ
รอบสองเลย
จ้ะ
คือไม่ไม่เอาออกจากนี่เลยวางที่เดิม
มาเข้าแล้ว
อ๋ออันนี้คือซักใหม่เพื่อเตรียมจะพับเลย
จ้าเออแต่เสื้อผ้าไปเอาไปซักอยู่
อืม
ยังไม่ได้เก็บใส่กระเป๋า
ครับคุณแม่ครับครั้งนี้เองสถานการณ์เป็นแบบนี้คุณแม่มีความกังวลใจไหมครับว่ามันจะเกิดการปะทะรอบใหม่เนี่ยครับ
ก็กังวลค่ะกังวล
อืม
ก็เป็นห่วงอืม
อืม ชาวบ้านเขาคุยกันยังไงบ้างว่าเขาเตรียมเฝ้าระวังยังไงบ้าง
จ้าเขาเฝ้าระวังหมดทุกหลังคาบ้านเลยคุยกันว่าเตรียมพร้อม
อืม แม่ก็เตรียมพร้อม
เตรียมหันหัวออก
หันรถพร้อมเลย
เออหันหัวรถพร้อมเลย
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไงบ้างมันอยู่ระหว่างระแวงไหมครับทำงานได้ไหม
ทำได้แต่ก็มันไม่มันไม่เป็นปกติเออมันระแวง
ครับ อืม
วันสองวันก็ได้ยินเสียงตอนที่เขาจุดไฟป่า
อ่าเสียงมันดังใกล้เลย
จ้าดังอยู่นะเพราะว่ามาอยู่ที่หมู่เจ็ด
อืมคือทุ่งนาไม่ได้ไกลจากที่เขาเผาเลย
อืม จ้า
เห็นเป็นควันเลยไหมแม่
มันไม่ได้เห็นแต่มันได้ยินเสียงปืน
มันตึ้มเลย
จ้าเสียงตึ้ม
เราก็ตกใจอะเนาะ
แล้วก็ตกใจ
อืม
อืม
แล้วมองยังไงบ้างว่าหลังจากนี้เองสถานการณ์มันจะตึงเครียดมากไหมแม่อยากจะให้มันปัญหามันจบสักที
อยากให้มันจบอืม
อืม แล้วเราจะไว้ใจได้ไหมในเขมรเนี่ยเขาเราอยู่ทุ่งนา
ไม่ไม่ไว้ใจ
อืม
เห็นว่าจะเห็นว่าทางรัฐบาลจะสร้างกำแพงอยากให้สร้างกำแพงให้มันเสร็จเสร็จ
อืม ถ้ามีการสร้างกำแพงแล้วจะมั่นใจขึ้นไหมครับ
จะได้สะ จ้ามั่นใจ
อืมในค่ำคืนนี้เป็นไงจะนอนหลับไหมนะครับจะฟังข่าวยังไงบ้าง
อืม ก็ หลับอยู่แต่มันก็ระแวงมันไม่เหมือนแต่ก่อนอืม
คอยฟัง อืม ครับ ก็เหมือนต้องรอฟังข่าวตลอดเวลาเลย
จ้าต้องรอฟังต้องรอฟังอืม
ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งก็มีการยืนยันกับทีมข่าวว่าหลายพื้นที่หลายครอบครัวหลายตำบลในพื้นที่ใกล้เคียงก็มีการเตรียมตัวที่จะเก็บข้าวของนะครับแล้วก็พร้อมที่จะอพยพออกจากพื้นที่ทันทีที่ได้รับสัญญาณให้อพยพออกจากพื้นที่ครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปดูไฟแดง ไฟแดง
อืม
ชายแดนฝั่งจังหวัดตราดกันดูบ้างนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยโอ้ฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะวัยรุ่นแห่มาทำคอนเทนต์กันเยอะมาก
อืม ครับ อืม
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันมีแนวตู้คอนเทนเนอร์ที่วางคั่นเอาไว้ใช่ไหมคะนอกจากวัยรุ่นกัมพูชาทหารกัมพูชาเออชาวจีนก็มีเหมือนกันนะลองไปดูคลิปกันหน่อย
อืม
ដល់នេះវាដាក់ទូកុងតឺន័រមិនអស់ចិត្តហើយវាយកបន្លាលួសហ្នឹងរាយដាក់ពីលើទៀតដល់ហើយដាក់ដាក់ដល់ហើយព្រោះអាចោឈ្លានពានដាក់គេ
ចង់បានប៉ុនគេ
ចង់បានតែផនគេមកនេះបន្លាលួសរាយដាក់ពីលើទៀតមិនត្រឹមតែដាក់កុងតឺន័រដាក់បន្លាលួសថែមទៀតមកដាយើងដល់
คลิปนี้คนกัมพูชาที่ขับรถผ่านตามแนวลวดหนามและตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่ทมอดาจังหวัดตราดถ่ายเอาไว้ค่ะบนแบบไม่พอใจเลยที่ทหารไทยยึดคืนพื้นที่แล้วเอาคอนเทนเนอร์มาวางแถมเอารั้วลวดหนามขึ้นไปวางซ้อนอีกชั้นหนึ่งหาว่าเราไปขโมยพื้นที่จ้องจะเอาแต่พื้นที่คนอื่นนั่นน่ะ พูดอะไรไปเข้าตัวหมดเลยนั่นน่ะ ล่าสุดอ่ะคุณกันจอมพลังโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะเมื่อตอนหกโมงครึ่งช่วงเย็นเนี่ยบอกก่อกวนไม่หยุดเขมรเอาน้ำมันสาดขึ้นมาบนรั้วตู้คอนเทนเนอร์ก่อกวนทหารตรงทมอดา ไม่ยอมหยุดต่างคนต่างอยู่นี่ถ้ากลับกันมีคนไปราดน้ำมันบนถนนข้างตู้บ้างจะโอเคหรือเปล่า แล้วก็มีการโพสต์ภาพขวดน้ำมันที่ตกอยู่ใกล้ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะคะซึ่งคุณกันก็ลงพื้นที่ประสานการไฟฟ้าเลยเตรียมติดตั้งไฟทั้งระบบเข้าถึงพื้นที่ทมอดาอำนวยความสะดวกให้กับทหารแนวหน้าแล้วก็เชื่อมต่อวงจรปิดที่จะเอาไปติดเร็วๆนี้ด้วย
รั้วตู้คอนเทนเนอร์ตรงธรรมดา แต่
ซึ่ง
มันติดปัญหาหนึ่งครับ
คุณกันบอกว่า
คือซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ให้ทางการไฟฟ้าเนี่ย
ถ้าทำเรื่องขอไปตามระบบราชการมันจะทำไมคะ
ดูแล้วก็หา
อืม
มันจะทำไมคะพี่อุ๋ย
แนวทางที่เราจะทำไฟด้วยกันก็คือ
มันจะนาน
เราต้องทำไฟทั้งระบบ
อืม
มันต้องใช้เวลานานมันมีหลายขั้นตอนก็เลย
คือเราต้องลงหม้อแปลงตั้งเสา ครับแล้วก็ทำสายไฟเพื่อที่จะส่งไฟเนี่ยเข้าไปด้านในตรงบริเวณธรรมดานะเพื่อที่จะไปขับเคลื่อนในส่วนของกล้องวงจรปิด
ก็เลยจะ ร่วมกับเอกชนและเอฟซีออกค่าใช้จ่ายเองนะคะอ่ะเอฟซีคุณกันจอมพลัง
และขับเคลื่อนพวกอุปกรณ์ทางทหารต่างๆนะครับนะให้สามารถมีตอนนี้ครับเราจะติดกล้องวงจรปิดเนี่ยที่รั้วตู้คอนเทนเนอร์ตรงธรรมดา
เข้าไปสมทบกันได้เลย
แต่มันติดปัญหาหนึ่งครับคือไฟนะมันสุดแค่ตรงนี้ครับนี่ครับเสาสุดท้ายที่ไทยเราเอามาตั้งเนี่ยก็คือสุดแค่ตรงนี้แต่ด้านในเนี่ยนั่นแค่ตรงคาสิโนนะนั่นคือคาสิโนแล้วตู้คอนเทนเนอร์ของเราอยู่ลึกเข้าไปกว่านั้นอีกไกลมากเราเนี่ยต้องหาวิธีการทำไฟครับเข้าไปด้านในซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยมาดูแล้วก็หาแนวทางที่เราจะทำไฟด้วยกันก็คือเราต้องทำไฟทั้งระบบคือเราต้องลงหม้อแปลงตั้งเสาครับแล้วก็ทำสายไฟเพื่อที่จะส่งไฟเนี่ยเข้าไปด้านในตรงบริเวณธรรมดาถ้าเราจะทำเนี่ยไปตามระบบนานไหมเขาบอกว่านานครับเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยนะต้องไปตามระบบเรื่องของงบเรื่องของอะไรเงี้ยนานมากแต่ถ้าเป็นเอกชนร่วมกันแป๊บเดียวนะครับผมก็เลยคุยกันครับกับ เอฟ ซี เมื่อวานว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมด ตอนนี้ครับเราจะติดกล้องวงจรปิดเนี่ยที่
ก็เนี่ยแหละค่ะเราในที่นี้ก็คือ
รั้วตู้คอนเทนเนอร์ตรงธรรมดาแต่
น่าจะเป็นมูลนิธิบวก เอฟซี
มันติดปัญหาหนึ่งครับคือไฟ
อะเนาะ ที่ก็จะช่วยกันในการออกค่าใช้จ่ายในการทำเรื่อง
นะมันสุดแค่ตรงนี้ครับ
ไฟเอ่ยกล่องวงจรปิดอะไรเอ่ยนะคะ
เสาสุดท้าย ที่ไทยเราเอามาตั้งเนี่ยก็คือสุดแค่ตรงนี้แต่ด้านในเนี่ยนั่นแค่ตรงคาสิโนนะ
ล่าสุดสองทุ่มห้าสิบคุณกันโพสต์ผู้โพสต์รูปโครงสร้างบังเกอร์ที่ขนมาติดตั้งในพื้นที่ธมอดาด้วย
นั่นคือคาสิโน
บอกว่าก่อกวนดีนะต้องเจอนี่บังเกอร์จอมพลังป้อมสำหรับป้องกันและต่อสู้สามารถยิงตอบโต้กลับได้จากบนตู้คอนเทนเนอร์วันนี้ทำโครงสร้างใกล้เสร็จแล้วเหลือปรับเสริมแกร่งอีกนิดหน่อยตัวแรกขึ้นไปทดลองวางบนตู้ที่ธรรมดาแล้วถ้าตัวนี้เสร็จคงช่วยได้อีกมากตอนนี้ทีมงานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และทหารช่วยกันสร้างทั้งวันทั้งคืน พอได้ยินแบบนี้อยากได้รัฐบาลเร็วๆเลยนะคะจะได้มีคนมาดูแลเรื่องของงบฉุกเฉินเรื่องของอะไรจะได้ไม่ต้องไปลำบาก เอฟ ซี คุณกันไม่ต้องลำบากตัวคุณกันเองให้มันมีงบฉุกเฉินในการเนี่ยสร้างเสริมแกร่งอะไรต่างๆเพื่อป้องกันแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้นะคะ พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือบอกว่าหลังคุณกันเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางเนี่ยก็มีกัมพูชามายั่วยุมีทหารกัมพูชาระดับชั้นผู้น้อยมาป่วนแต่สุดท้ายก็ต้องล่าถอยไปเพราะผู้นำทหารไทยพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้นำทหารกัมพูชาแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือการปกป้องพื้นที่ที่ควบคุมได้หลังหยุดยิงตามหลักปฏิบัติในถ้อยแถลงร่วมอย่างตรงไปตรงมา ส่วนที่ฮุนมาเน็ตไปเดินสายต่างประเทศให้ข้อมูลว่าไทยเราไปยึดดินแดนมาอย่างไม่ถูกต้องแบบนั้นแบบนี้ โฆษกกองทัพเรือว่ายังไงลองฟังค่ะ
ครับก็ต้องยอมรับว่าทางทางฝ่ายกัมพูชาก็เดินเกมเป็นเป็นเรื่องปกติของเขานะครับซึ่งเราเข้าใจได้นะครับสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยเราเราดำเนินการบนสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ การเข้าเข้าไปใช้พื้นที่ตามแนววางกำลังนะครับก็เป็นไปตาม joint statement เราไม่ได้เราไม่ได้ประกาศว่าเป็นเขตแดนของประเทศไทยแต่อย่างไรนะครับเป็นการแค่หยุดหยุดณที่ตั้งปกหยุดณที่ตั้งในวันที่หยุดยิงเท่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนเนอร์แล้วก็รั้วลวดหนามเนี่ย เป็นการสร้างเป็นการสร้างแนวระวางป้องกันทำให้กำลังพลของฝ่ายไทยเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสองก็คือลดการยั่วยุของฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นในสองประเด็นหลักนี้ มันปรากฏอยู่ใน joint statement แล้วก็ท่าทีของเราชัดเจนว่าเราไม่ได้ยั่วยุเพียงแต่ว่าเราใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะส่วนความกังวลของหลายคนที่บอกว่าจะมีการปะทะรอบสามเนี่ย โฆษกกองทัพเรือบอกว่าไม่ได้ปรารถนาที่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะเพราะการใช้เครื่องมือของการทหารหรือเอาจริงๆการสู้รบเนี่ยมันคือวิธีสุดท้ายในการแก้ไขปัญหาในการนำประเทศกลับสู่สันติภาพแต่กองทัพเรือก็ไม่ประมาทค่ะผู้บัญชาการกองทัพเรือสั่งการหลังหยุดยิงมาแล้วนะคะว่าให้ตรวจสอบความพร้อมและยกระดับความพร้อมในการรบระดับสูงสุด